ผิวที่แข็งแรงเกิดจากการดูแลที่ดี ครีมกันแดดที่เหนียวเหนอะหนะไม่จำเป็นแล้วค่ะ Aphrodite SUNZA แค่วันละซอง ผิวก็ใสเวอร์อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
อโฟรไดท์ SUNZA วิตามินบำรุงผิวรูปแบบใหม่ล่าสุด ปกป้องผิวจากแสงแดด ช่วยให้ผิวขาวใสขึ้น ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ และใบอ่อนเมลอนสายพันธุ์ฝรั่งเศส ช่วยต้านอนุมูลอิสระเสริมสร้างคอลลาเจน ลดปัญหาการเกิดริ้วรอยหมองคล้ำ และปัญหาผิวสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ง่ายๆ แค่วันละซอง ผิวก็สวยเด้งขาวใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ กล้าท้าแดดได้เลย
นี่แหละค่ะ ตัวช่วยของปอม
อโฟรไดท์ SUNZA ลดสิว ผิวขาวใส ไม่กลัวแดด